สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภีม 9 sense นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คำเตือนเป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคล และดูโดยภาพรวม ไม่ได้หมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าดูเฉพาะรายบุคคลจะมีส่วนตรงมากกว่านะครับ ดวงของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคม 2565 นะครับในช่วงนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โยกย้ายนะครับได้เริ่มต้นใหม่ โยกย้ายสถานที่นะครับเปลี่ยนชีวิตใหม่เปลี่ยนสังคมใหม่นะครับ ระวังนะครับในช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะครับ มีความไม่เข้าใจกันกับญาติผู้ใหญ่นะครับหรือว่าคนใกล้เคียงบุตรหรือบริวารนะครับหรืออาจจะต้องมี ชีวิตความเป็นอยู่ที่จะต้องแบบว่า ห่างไกลกันอยู่คนละที่นะครับ ในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่ว่าจะต้องให้คิดมากนะครับปวดหัวนะครับหรือว่าเจ็บหนังศีรษะนะครับแพ้แชมพูก็ได้หรือว่าผมร่วงนะครับ แล้วก็ระบบเรื่องของ ทางเดินหายใจติดขัดนะครับหัวใจตรงนี้อาจจะแบบหายใจผิดปกติ นะครับ การเดินทางนะครับในช่วงนี้ก็ระวังด้วยนะครับก็ยังมีเรื่องของอุบัติเหตุเข้ามาด้วยนะครับอาจจะเป็นการที่เผลอเลอไม่ระมัดระวังนะครับมีการเลือดตกยางออกนะครับการผ่าตัดตรงนี้นะครับ ท่านที่มีรถนะครับควรขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าใจร้อนนะครับ เดินทางไปไหนก็ต้องใช้ความระวังเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการช่องท้องระบบ ขับถ่ายตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ ญาติผู้ใหญ่นะครับก็อาจจะสุขภาพไม่ดีนะครับอาจจะต้องทำการรักษาเข้าโรงพยาบาลนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานเหมือนกันนะครับมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีงานด่วนงานเร่งตรงนี้เข้ามานะครับผมนะครับเป็นงานแบบกระทันหันนะครับ หรือจะต้องเปลี่ยนไปทำงานอย่างอื่นโดยที่แบบว่าไม่ทันตั้งตัวนะครับหรืออาจจะ บางคนอาจจะแบบเปลี่ยนหัวหน้าใหม่ไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าย้ายที่ทำงานย้ายงานที่ทำอยู่เปลี่ยนงานที่ทำนะครับ ระวังนะครับในช่วงนี้ก็ จะมีความขัดแย้งนะครับในเรื่องของ กับเจ้านายผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับ คนที่หางานนะครับมีโอกาสที่ได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับ ก็มีเป็นโชคที่ดีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่กับงาน ใหม่นะครับผม การเงินในช่วงนี้นะครับก็พอกินพอใช้นะครับแล้วก็มี โอกาสที่จะมีเรื่องของการเสียเงินเข้ามาด้วยนะครับ เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แบบว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกินตัวนะครับ ทางด้านของความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ของความรักนะครับระวังความขัดแย้งนะครับเพราะว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับผมนะ ส่วนคนโสดก็ยังไม่มี ในเรื่องที่ว่าใครที่จะเข้ามาในช่วงนี้เท่าไหร่นักนะครับ คำแนะนำในการทำบุญนะครับในช่วงนี้นะครับทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับแล้วก็ช่วยค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าอาคารสถานที่ตรงนี้นะครับหรือค่ารักษาพยาบาลก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ